อีสีดาไอ้แวะ สีดาสีดา สีดาสีดา
สีดาผมเสียบครับ
โอ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกมา ขอเชิญรับพรนะคะ ที่กองปอขอให้คณะกรรมการคณะเถานังเจ้าภาพถวายงิ้วและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา
มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองเสริมสร้างบารมีการงานก้าวหน้าโชคดีมีชัยอายุมั่นขวัญยืน
ว่าค่ะ
ว่าค่ะ
ชายา
ชายา
เฮงอ่ะ
เฮงอ่ะ
ขอให้เจ๋งนางรวยรวยรวย
ขอให้เจ๋งนั่งรวยรวยรวย
รวย
แล้วสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนการค้ารุ่งเรืองสาธุ
เฮงรวยสุขภาพแข็งแรง
ไม่เป็นไรเนี่ย
ขอเชิญรับพรนะคะที่กองปอขอให้คณะกรรมการคณะเถานางเจ้าภาพถวายงิ้วและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา
การงานก้าวหน้าการค้าเจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดสมความตั้งใจอธิษฐานคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองคิดเกียร์คิดเกียร์วักใช้ตัวทำเป็นอังเฮงเฮงรวยรวยรวย
รวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ง่ายสองลูก ง่ายสองลูก
เสียงดังไปแล้ว
นี่นี่ข้างหลัง ค่ะตรงด้านหน้า ค่ะขอสุขภาพแข็งแรงค่ะ